ได้อยู่นะ วันนี้ครับผมเฟยรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ ต้องบอกแบบนี้นะฮะว่านี่ผมทำทุกหน้าที่ของการทำงานให้กับคุณเหรียญเลยนะ เพราะว่าเป็นทั้งเลขาหรือที่ไกลๆว่าเป็นคนใช้ความปวดหัวให้กับคุณซีและน้องนุนิวนั่นเองนะฮะดีใจไหมครับ แต่ผมไม่ดีใจเลยนะฮะยอกยอกดีใจมาก โอ้โหเชิญเลยครับ วันนี้เฟยขออนุญาตเป็นพิธีกรสักหนึ่งวันนะครับคุณเหรียญ
ยินดีมากครับ
อย่าอย่าหักเงินเดือนเฟยนะครับ
อ่าคุณเฟยเข้าห้องน้ำยังครับ
โอ้โหคุณเหรียญก็ <laughs> ถ้าคุณเหรียญไม่เรียกก็เข้านานแล้วครับ <laughs> แต่คุณเหรียญเรียกไงฮะก็เลยยังไม่ได้เข้าเลย แต่วันนี้ครับก็มีโอกาสที่ดีมากๆนะฮะได้มาเจอทั้งคุณเหรียญแล้วก็อุ้ยว่าที่เอ่อว่าว่าว่าที่เอ่อ
เออเรามั่นกันแล้วนะครับ
อุ้ยว่าที่คู่หมั้นนั่นเอง
เรียกว่าที่อ่าว่าที่คู่มั่น
นะครับผมอ่ะสวัสดีครับคุณหนูเกื้อครับ
สวัสดีครับคุณเฟย
สวัสดีครับอ่ะก่อนอื่นเลยทักทายแฟนคลับซะหน่อยครับ
สวัสดีครับคิดถึงจังเลยครับคิดถึงมาคิดถึงมามีเจเจเยี่ยหมูทุกคนเลย
อ่าไม่คิดถึงเฮียเหรอ
โอ้โห
คิดถึงมามีเจเจอาหมวยและเฮียอยู่ไหนนะ
เฮียอยู่อยู่อยู่ในใจครับ
เฮ้ยเฮียอยู่ในใจครับโอ้โห
ในใจคุณเฟยหรือเปล่า
เออเออเปล่าครับเปล่าครับเฟยนี่อาจเอื้อมฮะ
เป็นเพื่อนกันรู้จักกันแบบโหนานมากเลยครับคนนี้
<laughs> จริง
อย่าเป็นอย่างนั้นเลย
เพราะรวมถึงคู่หลัก
จริง
วันนี้กระแสซีรีส์คุณได้เห็นแล้ว รู้สึกยังไงบ้างหลังจาก on ไปแล้ว สี่ อี พี อ่ะใครจะตอบก่อนก็ได้ครับ
เกินคาดมากเรารู้สึกแบบเราคาดหวังมากเหมือนกันแต่ก็รู้สึกเกินคาดมากเหมือนกันรู้สึกดีใจมากที่ทุกคน support แล้วก็แบบมี react reaction กันตลอดเวลาและรู้สึกแบบ happy ตรงที่ทุกคนสอนวิธีการปั่นเทรนแล้วก็เวลาลงอะไรหรือว่ามาช่วยกันปั่นเทรนมาช่วยคอมเมนต์และติดแฮชแท็กอันนี้เป็นรู้สึกเป็นอะไรที่แบบอบอุ่นอ่ะเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งที่มีครอบครัวซี-นุนิวอยู่แล้วก็ช่วยกันผลักดันให้เรามีทุกวันนี้
อื
ใช่
ใช่
มเป็นไงตอบกินใจไหมกินใจนะเออ
ผมก็
อ่ะเดี๋ยวต่อไป
อ๋อ
อ่านะครับผมมาต่อที่คุณหนูเกื้อครับ เป็นไงบ้างฮะกับกระแสซีรีส์ที่เห็น
รู้สึกเข็มขัดสั้นมากเลยครับ
อุ๊ยอะไรเข็มขัดสั้นครับ
เพราะว่าไม่ถึงครับ
เดี๋ยวนะผมกระซิบมุกดังมากเลยเหรอ พวกคุณเดาทางได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณคุณป๊อปปี้มุกนี้เล่นมาห้าปีแล้วนะครับ
ครับก็หามุกใหม่ไม่ได้ครับก็ต้องเล่นมุกซ้ำนี่แหละครับผม
แล้วก็ยังฮาอยู่
<laughs> นะครับอ่ะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมากๆแบบไม่
เป็นยังไง อืม
ตอนแรกก็ก็คาดหวังนะครับให้อยากให้กระแสอยากให้ทุกคนชอบแต่ว่าพอได้ on ไปจริงๆก็เห็นทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขเหมือนกันครับ
อี
ก็
ยินดีค่ะตอนนี้เขาทั้งสองคนเข้าไปอยู่ในหัวใจคุณหรือยัง อยู่นานแล้ว
มามี
ใช่ครับ
อะไรนะอะไรนะ
มามีเจ๊เยี่ยมหมวยก็อยู่ในหัวใจของทุกคน
โอ้โห
หวานมาก เขินเหมือนกันนะเนี่ย
ย้ำนะว่านี่คืออีเวนต์ครั้งที่สองของน้องนุนิวนะนี่ครั้งที่สองนะเขาจีบเก่งมากเลยนะเอาจริงๆนะอย่างนี้คุณจะไม่รักเขาได้ยังไงนะถูกไหมครับ เอออ่ะตอนนี้เนี่ยผมขอถามพวกคุณหน่อย เราจะได้เห็นอะไรในงานงานนี้ครับขอแค่สามคำก็พอ เออสามคำก็พอฮะเราจะได้เห็นอะไร ในงานอีเวนต์ของ It's Skin ครั้งนี้ครับ
เอ่อสุขสุขแล้วก็สุขครับหมายถึงว่าความสุข
เออ
ใช่เหมือนมาแลกเปลี่ยนความสุขซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้กัน
เออนะครับเป็นความสุขที่จะมอบให้และจะได้เจอกันแบบนี้อ่ะคุณนุนิวครับ
หนุกสุดเหวี่ยงครับ
ลูกสุดเหวียง
สุดเหวี่ยงอันนี้แบบจินตนาการว่าอยู่สวนสนุก
เออนึกว่าจะมีใครเหวี่ยงลงจากหน้าต่างชั้นสองลงไปข้างล่างไม่ใช่ใช่ไหม
สุดเหวี่ยง เหวี่ยงเหวี่ยงพี่ป๊อปปี้ลงก่อน
อ๋อเหวี่ยงผมลงเดี๋ยวผมลงเวทีก่อนก็ได้ครับไม่กลัว
เดี๋ยวไม่มีพิธีกรให้เรา
จริงๆไม่มีก็ได้นะคุณดูจิ้นกันขนาดเนี้ยไม่ต้องมีผมคอยชงก็ได้มั้ง
นะฮะ ไม่ไม่เดี๋ยวรอ ไม่เดี๋ยวรอจบก่อนแล้วค่อยเบี่ยง
อ๋อโอเคให้ผมทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเบี่ยงทีเดียวนะฮะถือว่าน่ารักมากนะครับอ่ะนี่ถือเป็นสามคำที่วันนี้คุณจะได้เจอในงานอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับหนุกสุดเหวี่ยงกับอีกท่านหนึ่งคือสุขสุขสุขนะฮะ สุดยอดนะครับผมอ่ะส่วนผม นี่เป็น service จั่วหัวก่อนเลยนะครับเนี่ย โอ้ยได้ไหมฮะ อะไรนะฮะเสื้อร้อนก็ถอดเลยอะไรนะฮะ อ๋อให้น้องเขาเก็บไว้หน่อยก็ได้นะครับ นะครับเรียบร้อยไหมฮะมามาคุณเหรียญมาฮะ ไม่ใช่เอาสคริปต์ไปทำไมล่ะฮะเอาสคริปต์มาที่ผมสิ
ก็รู้สึกอยากขอบคุณอันดับแรกเลยอยากขอบคุณทาง It's Skin ที่แบบเชิญเรามาอีกครั้งหนึ่ง ใช่ก็ขอบคุณมากจริงๆที่ ชวนมาแบบ enjoy แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆกับพวกแฟนคลับ Top Spender แล้วก็ Lucky Fan ทุกคนนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเจอกัน
หน้าม้าแตกนะฮะ หน้าม้าแตกนะครับ
ตรงตรงนี้ป่ะฮะ
ตรงไหนฮะไหนไหนที่ตรงไหน อ๋อฝั่งนั้นฝั่งนั้น
ใช่ไหม
แตกแล้วล่ะครับนะ
อืม อาจ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาอยากไว้แสกกลางหรือเปล่าฮะ โอ้ย แค่นี้โลกทั้งใบก็มีแค่เขาสองคนแล้ว นะครับ โอ้ยชอบชอบฮะชอบกล้องตัวนี้มากเลยฮะนี่เข้ามาใกล้มากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ เก็บโมเมนต์ใช่ไหมครับเนี่ย นะครับ
ได้ไหมครับทุกคน
ได้ไหมเอ่ยอ่ะ ได้ อะไรก็ได้แบบนี้ เอ้ย นะฮะอ่ะน้องนุนิวครับ
ครับ รู้สึก เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อยากขอบคุณ ทั้งทาง It's Skin แล้วก็ทางหม่ามี้เจเจยะหมวยทุกคนด้วยครับที่ แบบว่ายอม เสียเสียเงินขนาดนี้
อ่ะเอาความจริงมาพูดไม่ได้ลูก
ใช่
คือแต่ก็ขอบคุณมากๆครับที่อุดอุดหนุนแล้วก็ มาหาพวกเรา ก็ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
นี
ใช่นิวนิวบอกว่าเกรงใจมากโอ้โหเยอะมากเลยจำนวนอ่ะเยอะกว่าครั้งที่แล้วอีก
่
ใช่ครับรู้สึกสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
เกรงใจมาก
แต่แต่ Love
หน้าป๊อปปี้แบบว่า
นี่กุ้มกิ่มมากเลยคุณรู้ป่ะพอผมนั่งเนี้ยคือผมอ่ะเคยคือคือตอนที่อยู่ในกองถ่ายใช่ไหมเราก็จะเห็นทั้งคุณซีและคุณนิวอยู่ด้วยกันคือมันมีความสุขนะ แต่พอมานั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วพอเห็นจากมุมเนี้ยมันยิ่งทำให้รู้สึกว่า เออวันนี้มันเป็นจริงแล้วว่ะวันนี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วอะ ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าในกองถ่ายมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดเยอะมาก และที่คุณ เล่าเลยอะฮะเดี๋ยวงานนี้จะไม่ได้ไปไหนกันต่อนะฮะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่าให้ในภายหลังมีแน่นอนมีแน่นอนเพราะว่าเหตุการณ์ที่ผมนั่งอยู่บนรถคุณก็รู้ใช่ไหม แล้วคนก็ชอบถามว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง โอเคนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอ่ะ ถึงไหนวะเมื่อกี้ <laughs> อ่ะต้อง in love ครับ อ่ะ บุญตอนนี้อินกับอะไรมากที่สุดครับ
ถ้าอินเลยก็กิเลนหวังฮะอินกับนิ่งเฮียมากๆใช่ ส่วนหนูนิวนี่อินอยู่แล้วเพราะเรารู้จักกันมานาน
อื
ใช่แต่ตอนนี้รู้สึกว่า
ม
อินกับเฮียเหลียนมากๆที่อินกับแบบ อี พี ต่อไปว่าเฮียเหลียนจะทำอะไร
อื
ดูพี่
ม ทำอะไรอ่ะ
ทุกคนว่าเฮียเหลียนตอนนี้เป็นไงบ้างฮะสั้นๆแบบอยากนิยามคำว่าเฮียเหลียนของ อี พี สี่
อะไรนะฮะ
ข้างรัก
เสือ
ข้างรัก
ข้างรัก ข้างรักผมขอโทษผมหูไม่ดีจริงๆขอโทษ ข้างรักนะตอนนี้นะ
รู้สึกเหมือนกันนะ อี พี นี้แบบว่าเฮียเหลียนแบบมีมีความที่แบบ เอ่อข้างรักมากขึ้นแค่ อี พี ฮะ อี พี ต่อไป หนูนิวจะข้างรักเอ้ยไม่ใช่หนูนิว <laughs> คุณเกื้อจะข้างรักเฮียเหลียนมากขึ้น
เฮ้ ย คุณต้องแยกชีวิตจริงกับในละครก่อนนะคุณซีนะตอนนี้คุณต้องแยกก่อนนะคุณเอามารวมกันแล้วนะเนี่ยตอนนี้ นะฮะอ่ะ
เรียกเรียกหนูเหมือนกันไงมันก็เลยหนูนิวหนูเกื้อไง
เอ้ย
แล้วหนูนิวล่ะครับ
<laughs>
ทำไมได้ยินเสียงโอย <laughs> ครับอินกับ
ใครเปิดไลฟ์ดูอะไรฮะเมื่อกี้เสียงมาดังเหมือนกันนะครับ อ่ะน้องนุนิวครับ
ก็อินกับหลายอย่างเลยครับทั้งเฮียด้วยแล้วก็ซีรีส์ด้วยครับอืมก็อินกับซีรีส์มากๆแต่เฮียก็เหมือนกันแหละก็รู้จักกันมานานแล้วก็แต่ว่าเราก็อินกันมาตลอด
อืม
อินอะไร
อินอะไรฮะอย่ามาบอก indoor outdoor ไม่ได้นะหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าเวลาอยู่ด้วยกันในแบบว่าเออในอาคารอย่างงี้ไงก็เรียก indoor ไงว้ายคิดอะไรกันเนี่ยอ่านะครับผม
พี่ว่าพี่อะไรคิดอะไร
อ๋อเหรอผมดูคิดอยู่คนเดียวเหรออ่าครับผม
อิน
ครับก็อินอินมีความแบบความสัมพันธ์กันมากขึ้นเรื่อยๆรู้จักกันมากขึ้นเหมือนเรียนรู้กันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหลังจากที่เหมือนอะไรอะตั้งแต่รู้จักจากวันแรกแล้วก็เล่นซีรีส์หรือว่าผ่านอะไรมาด้วยกันหลังจากการเอ่อ pre pre-meeting ของนิ่งเฮียก็แบบเราอินหลายๆอย่างรู้สึกว่าภูมิใจในตัวตัวน้องแล้วก็เราผ่านอะไรมากันเยอะใช่เหมือนเดินทางแบบว่าผ่านอุปสรรคหรืออะไรมาด้วยกันเรียนรู้กันมาเรื่อยๆรู้ใจกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็ผมเวลาอยู่กับเฮียก็ชอบชอบเวลาอยู่กับเฮียครับแบบ <laughs> มันมัน มันรู้สึกทุกคนตั้งใจฟังแล้วเขินจังเขาก็มันมันดีครับแบบแบบสบายใจดีแล้วก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็ไม่ไม่เคยไม่เคยรู้สึกอึดอัดเลยครับก็แบบเราทำอะไรเราก็เราอยากทำจริงๆเราถึงทำออกมาครับไม่เคยต้องฝืนหรือว่าอะไรเลยก็ดีครับที่อยู่กับเฮียเนาะ
เขาน่ารักกันขนาดว่าเห็นว่าในทวิตเนี่ยมีการถึงเนี่ยนะฮะ
จ้องตาไม่กระพริบเลยพี่
แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องขอบคุณพี่ออฟอย่างแรกเลยที่พาหนูนิวมารู้จักนะเพราะว่าเขาเป็นคนพาหนูนิวมารู้จัก
นี
ในในวันที่ถ่ายปฏิทินที่คุณก็อยู่
่ ครับผม
ใช่วันนั้น
ผมก็อยู่
ที่
รักรักมามีครับ
คุณอ๋อไม่ใช่เธอนะรักแบบนี้นะ
ไม่ด้วย
เออนะ
รู้อยู่แล้วว่ารักกัน
อืม
รักอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมลงไปก็ได้ครับผมรู้สึกว่าผมนี่ผมไร้เป็นอากาศธาตุมากเลยตอนนี้
หล่อหล่อมากซีนที่
อืม
อ๋อ
กลางสนามแล้วก็
อ๋อซีนนั้น
มุมมุมข้างของน้องอะไรเงี้ยมันมีความแบบเฮ้ยแบบเท่อะ
อ่า
มีความแบบไอ้เกื้ออะไรเงี้ย
แสดงว่าไม่ค่อยได้เห็นมุมนั้น
เท่ ไม่ค่อยได้ถอดเสื้อแต่ไม่รู้ทำไมว่าซีนนั้นถอดเสื้อ
อ๋อซีน
อืม
ให้เฮียให้เฮียถอดคนเดียวก็พอแล้ว
ซีนนั้นซีไม่ได้ไป หึงไหมครับ
บอก
หมายถึง
บอกไปแล้ว
ผมว่าหึงไหมหึงครับ
<laughs> ใคร
เวลาแบบเฮียจะจะถอดเสื้ออย่างเงี้ยก็รู้สึก
ไม่แต่วันนั้นผมถามวันนั้น
ไม่รู้
หนูนิวเฮียถอดเสื้อบ่อยได้ไหมก็ได้
อืมจริงๆก็
แต่ จะตอบแบบแข็งๆหน่อยใช่ไหม
ก็ได้ก็ได้แต่
ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้แต่ก็ไม่
ยังไงตอนนั้นตอบยังไงนั้นตอบยังไง
ใช่
อืมก็
อ่ะแล้วไหนลองขอลองลองลองขอกันใหม่ดิเอาเมื่อกี้อ่ะ
หนูนิวเฮียถอดเสื้อได้ไหม
ก็ได้
โอ้โห
ก็ได้ ก็ได้แต่ว่าไม่อยากให้ถอดก็ได้แบบไม่อยากให้ถอดครับอืม
เอ้ย
ห่วงเฮียเหรอห่วงเฮีย
มันก็
ไม่เอาอย่าด่าเฮียว่าอย่าขยี้นะ
เอออย่าโดนด่าเหมือนผมนะ
เดี๋ยวหนูก็ถอดบ้างเลย
เดี๋ยว
เอาแล้วครับผมคดีพลิกนะฮะแหมถือเป็นอะไรที่จริงๆแล้วมันเป็นถ้าคุณลองย้อนภาพถ้าเกิดคุณมีคนคู่ใจสักคนหนึ่งเวลาถามว่าจะกินอะไรแล้วเขาตอบว่ากินอะไรก็ได้คุณรู้สึกไงตอนนั้นอ่าอะไรนะต้องกินแล้วแหละคือนะใช่ไหมผมสุขภาพเมื่อกี้มีความคล้ายแบบนั้นไหมเขาเป็นอะไรกันอ่ะพี่น้องใช่ไหมพี่น้องเพราะพี่น้องก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องที่รู้ใจกันมากขึ้นทุกวันทุกวัน
พี่น้อง เออ
มีมันมีในใจอยู่แล้วครับ
อืม
เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันนะว่าหนูนิวตอบว่าอะไร
จะตอบอะไร
ใช่
เอออยากรู้เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้ซื้อได้หรือเปล่านะอันนี้
แต่เรารู้แล้วก็ฝากแม่ๆทุกคนด้วยเป็นสิ่งที่หนูนิวอยากได้นานแล้วแต่ยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีแต่เออนั่นแหละ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
<laughs> ไม่มีนะ
อุ้ยจะพูดขนาด
อยากได้กระเป๋าพาดข้างอย่างนี้เราเคยพาน้องไปดูแล้วแบบเฮียอันนั้นน่าสวยมากแต่ไม่ได้พาไปดูเยอะไงเอออันนั้นน่าสวยมากเฮียก็เลยตอบกลับไปว่ามันมีสวยเยอะกว่านี้มากก็ลองค่อยๆเลือกดูอะไรเงี้ย
อ
ใช่แต่ตือนนี้ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ม
ไม่ซื้อครับ
ใช่
ก็คาดตรงเนี้ยครับก็อืมก็ข้างๆนี่ไงก็
อ๋อครับ
ค่าได้หลายแบบค่าได้หลายแบบ
ก็ ข้างๆก็
อ๋อหรือจะคาด
หรือว่าจะคาดแบบผ่าตรงนี้ก็ได้
เอ้ย
มันก็ผีเหมือนกันนะใช่ป่ะนะ
ใช่
อ่า
ซื้อเวลาครับเพราะว่า
เฮ้ยอุ้ยตอบรับลึกมาก
เหมือนหนูนิว
ครับ
เพราะว่า
บทสัมภาษณ์ก่อนตอนนั้นผมแบบซื้อเวลา
เออ
เพราะว่าตอนนี้แบบอืมมันเรางานก็แน่นเลยแล้วก็ไม่มีเวลาไปเดทครับ
อืม
เฮียอาจจะอยากเฮียอาจจะอยาก
ถ้าเดี๋ยวเลยนะ
อยากได้เวลา
ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมจะได้ไม่มีจะได้มีเวลาไปเดทกันเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราเราเราติดมาสามร้อยสามครั้งสามครั้ง
โอ้โห
อืม
ใช่สามครั้งแล้ว
ที่แบบยังไม่ได้ไปสักทีใช่ไหมฮะ
ใช่ยังไม่ว่างอาจจะมีแบบว่านี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเป็น double date เป็นสองที่ทั้งวันเลยอะไรเงี้ย
อ
คิดอยู่เหมือนกันว่ายังไงแต่สถานที่บอกไม่ได้เหมือนเดิมนะครับบอกนิวก็ไม่ได้
ืม
ยัง
เอาแล้วเขามี
เฮียไม่ยอมบอกครับบอกแค่
แต่พาไปเชียงรายแน่นอนพาไปเชียงรายแน่นอนเดี๋ยวหาคิวว่างไปกัน
นั่นแหละก็ซื้อเวลาไปเชียงราย
ไปสักเดือนหนึ่งไหมงานไม่ทำ
เฮ้ยผมไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้นะ
ผมไปด้วยได้ไหมผมอยากไปเก็บภาพอ่ะไปด้วยได้ไหมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยไม่ได้ด้วยแล้วไม่ได้แรงมากนะเมื่อกี้คุณนิวบอกไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อุ้ย inner ออกเลยเหรอ
<laughs> นะฮะ
ก็ต้องพาไปรู้จักก่อนเหมือนกันเพราะว่าพ่อแม่ก็ยังไม่เคยเจอ
ใช่
อืม
พริกหนุ่มด้วยฟักทองด้วย น้องหมาน้องหมาที่บ้าน
น้องหมาด้วยอ๋อ
น้องหมาที่บ้านฮะ
นะเรียกว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาไปกันพวกคุณก็จะได้เห็นเองแหละเนาะนะ
พี่ตองนะครับผมปีนี้จะได้เห็นผลงานอะไรของซี-นุนิวบ้างครับ spoil ได้ไหม
spoil ได้ไหมครับ
เออ
spoil ได้ไหม
เรื่องผลงานอัปเดตผลงาน
หล
อ่ะสักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ
ักๆหลักๆก็น่าจะเพลงครับเพลงเรามีเพลงแบบเยอะมากก็คงเป็น เอ็ม วี เพลงต่อไป
ใช่ครับมี
เรื่อยๆอย่าง How You Feel หรือเพลงอื่นๆที่เรายังไม่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา เนาะแล้วก็
ร้องด้วยกัน
อืม
ใช่ไหมฮะ อืมร้องคู่ร้องคู่
อืมอาจ อาจจะเห็น
มี
vlog vlog ของเราอีกเพราะเราเคยทำ vlog แรกไปแล้วแบบชิวๆอาจจะมีสาระไม่มีสาระบ้าง
ใช่
<laughs> ตามสไตล์
ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จริงๆผมชอบแบบทำแบบ vlog ที่ไม่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่สนุกดีแบบ
ไม่รู้ว่าจะถามอะไรเหมือนกัน
<laughs> ก็โอ๊ยก็เราไปทำงานไม่
ใช่ใช่ใช่
แบบไม่ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นอะไรเท่าไหร่เลย
แต่เราเรา happy มากนะมีจุดหนึ่งที่เราแบบอีกเราเล่นวันแรกอีกวันเราถ่าย เอ็ม วี แบบ
อืม
ตั้งแต่เช้ายันแบบ
ใช่ ทั้งวันเลยจนตีตีสองครับ
โอ้โห วันนั้นตีสอง ตีสองแล้วเรารู้สึกแบบเวลาเล่นแล้วเราแบบเวลาพักลื่นลื่น <laughs> ถลายดูแบบว่าทุกคนแบบเอ้ย enjoy ลงรูปกันเสื้อผ้าทะเลกัน
ลงลงรูปคู่กันหมดเลยแล้วแบบผมกับเฮีย
เออ feeling แบบเออเออก็เขาเรียกว่าอะไรเราอยู่บ้านด้วยกันเฮ้ย
ไม่ได้
happy ดูทุกคน happy ดี
ใช่ทุกคนก็ดูมีความสุข
chill
เราก็เราก็มีความสุขกับ
ใช่ใช่ใช่
เอ็มวี ของเรา
อืมไม่เห็นเลยขอดูหน่อยครับผมไม่เห็นเลย
เราดู
นี่ มาเป็นโรบอคอปเลยนะฮะ <laughs> นะฮะนี่เขาให้ซับซับเหงื่อกันนะฮะคุณไปแกล้งกันซะแล้วนะครับ โอ้โห ซับหน้าผากหน้าผากผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะก็ซับไปฮะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> นะครับอ่ะมาต่อกันที่กติกานะครับผม อ่าน้องไม่ซับให้เฮียบ้างเหรอครับ ของเขาแห้งแล้วมั้งฮะ อันนี้หมายถึงเหงื่อนะน่าจะแห้งแล้วแหละผมว่านะตอนนี้
เฮียเหงื่อไม่ค่อยออกครับ
อื
เป็นคนเหงื่อน้อย
ม แกล้งซับซะหน่อยนึง เออ แกล้งซับซะหน่อย
ใช้มือซับเหงื่อ
นี่ ประทานโทษนะครับไม่มีทิชชู่เลยเมื่อกี้ มือล้วนๆ <laughs> นะครับผมอ่ะ ขอโทษครับเจ้านายฮะอ่ะเรามาต่อจนรู้สึกว่าไม่อยากจะให้อภัยเลยแม้แต่นิดเดียว ในจังหวะนั้น คุณเหรียญพยายามจะง้อด้วยวิธีอะไรก็ตาม พยายามจะง้อ แต่ไม่สำเร็จ ง้อยังไงก็ไม่สำเร็จ เลยตัดสินใจ อยู่บ้านดีกว่า ครับผม หนูต้องเล่นตัวเยอะๆเหรอลูก นี่ อุ้ย รอบเลยเลยทำเป็นกล้องเออเป็นกล้อง dolly เลย หมุนเลยหมุนเลย ทำค้างไว้นะห้าสิบวินะครับ dolly เลย dolly เลยบังกล้องเพื่อนหน่อยก็ได้ ซูมซูมแล้วเดี๋ยวไป AirDrop เอ้ยหนูไม่ได้กดอ่านไว้อะหนูไม่ได้อ่านเอาไว้อะเอ้าตั้งแต่แรกหนูไม่ได้อ่านไว้เลยหนูไม่ได้ หนูไม่ได้อ่านเลยเหรอ ยืนอยู่ตั้งนานหนูไม่ได้อ่านไปเลยเหรอ พี่ก็ว่าทำไมหนูไม่มีตัวเลขขึ้น อ๋อไม่อ่านเลย ตั้งแต่แรกเลยปะเนี่ย อ๋อมีมีมีบ้างมีบ้างเล็กน้อยอ่ะงั้นเดี๋ยวทำท่าสุดท้ายค้างไว้ให้เพื่อให้คุณแก้ตัว dolly รอบตัวเลยโลกนี้มีแค่เราเลยโอเคนะชาวบ้านหนึ่งโอเคนะครับ อ่ะขอแบบแบบเมื่อกี้ทีนึงฮะอ่ะโอบกอดกันอีกทีนะ อันนิ้วจิ้มแก้มก็ได้นะ ได้เลยตามสไตล์ของคุณเลยครับ เชิญครับ ทำค้างไว้สิบวิ ให้ผมพากใหม่ใช่ไหมฮะ action เลยครับผู้กำกับ sound speed slate action เดี๋ยวไป AirDrop ส่งกันได้ AirDrop ส่งได้ ซูม ไล่จากต่างหูซ้ายมา ต้องใกล้จะได้ record เสียงได้ด้วยเอาเสียงด้วยเอาเสียงด้วยดูซิว่าเขาคุยอะไรกัน ค้างเอาไว้นะฮะสิบวินะครับ จิ้มแก้มด้วย หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าเอาก่อนบ้างก่อนบ้าง เดี๋ยวนับต่อให้ ห้า หกปัดเลยปัดเลยเดินปัดเลยเดินปัดเลยนี่เวทีเราคนเดียวเลยเจ็ด แปด เก้า สิบเย้ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม นี่ ฮัลโหลฮัลโหลอ่าโอเคก็กลับมาอีกแล้วนะฮะ หลายๆคนนะครับคงอยากจะเห็น signature ของเขา พอพูดถึงน้องนุนิวกับพูดถึงคุณซีคุณจะนึกถึงอะไรครับ อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ คุณรู้ได้ไงอ่ะ บอยแบนด์ เออคุณรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเขาจะมีมาโชว์ร้องเพลงซึ่งต้องบอกแบบนี้นะว่าเพลงของเขาแต่ละเพลงที่ทำมาเพราะมากๆและวันนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งโชว์สุดพิเศษ ใครวอร์มมือรอแล้วเตรียมตัวเลยนะครับถ่ายรูปกันให้แน่นๆโพสต์ลงโซเชียลของคุณให้คนที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้อิจฉากันให้สุดพร้อมไปชมโชว์กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณซีและน้องนุนิวเลย
เอาเลยเหรอฮะ
เอา
อ้าว
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที
ตึงตึง
ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลาย ใจบ้าเหมือนจะตายก็เพราะคุณ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
มีอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคน
ขอบคุณคร
ขอับคุณนะ
บ
ครับ
We love C นุนิวนะครับใครมีป้ายชูขึ้นมาเลย
โอ้ยรักจัง
จริงๆเราอยากจะบอกว่า <laughs> เราตอนนี้คืออยากจะอัดเพลงไว้เยอะมากแต่แบบรู้สึกตอนนี้แบบเวลาไม่มีเลยอยากอัดเพลงมากเพราะว่า
ใช่ ไม่มีไม่มีปัญหา
ก็ขอโทษด้วยที่เอ่อบางทีแบบอาจจะเป็นเพลงเพลงเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะร้องเพลงที่เราเคยร้องไปแล้วครับ
อยากอยากให้ทุกคนได้แบบว่าเสพเพลงใหม่เราจริงๆเรามี
อืมเพลงใหม่
plan อัด กลัวแบบว่า
ๆกลัว
<laughs> นี่แบบว่าทุกคนจะเบื่อไหม
กลัวทุกคนเบื่อ
เบื่อไหมครับเบื่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เราไปอัดกันเมื่อกี้ก็คุยกับพี่ออฟอยู่แต่คิวแบบไม่ได้จริงๆเวลาจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแน่นมากเลย
ก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวรอฟังเพลงใหม่กันในอนาคต
นี่ซึ่งจะมีผลงานเพ้ลงให้ฟังอีกเยอะมากๆอยู่แล้วเนาะ
เย